ดูนี่นะ นี่มันเป็นเหมือนตัวคุณตัวคุณเป็นประเหมือนแสงนะครับแสง แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณเคยคิดไหมว่าตัวคุณจริง ๆ คือใคร ตัวจริงคุณคือใคร คุณมองผ่านตาคุณเนี่ย คุณมองผ่านตารับรู้แบบคุณเนี่ย แต่ลึกถอยออกไป ขั้นหนึ่งเนี่ย คุณคือใคร นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการที่จะได้เสกสิ่งที่ต้องการ ผมจะบอกเลยพลังสิ่งที่คุณมีนะ ที่คุณจะเสกสิ่งไหนได้นะ ก็คือโฟกัส แล้วมันไม่ได้หมายความโฟกัส <coughs> เคร่งเครียดไม่ใช่นะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่มันคือการ attention ภาษาอังกฤษคือ attention มันคือการใส่ใจ จำไว้ อะไรที่คุณใส่ใจ มันจะขยายขึ้น ฟังดีๆนะ อะไรที่คุณใส่ใจ มันจะขยายขึ้น การใส่ใจเปรียบเสมือนลำแสงอันนี้ คุณคือแสง คุณคือต้นตอของแสง ต้นตอของสติการรับรู้ คุณคือ awareness awareness คือการรับรู้ คุณคือ consciousness นะครับ อันนี้คือตัวตนที่แท้จริงของคุณเลย มองไม่เห็นได้ด้วยตา มองไม่เห็นตัวคุณตนที่แท้จริงของคือวิญญาณ เสร็จแล้วการรับรู้ของคุณ เวลาคุณเนี่ยเอาใจไปใส่ตรงไหน สิ่งนั้นจะขยายขึ้น attention คือ reality หมายความว่าอะไร เวลาคุณใส่ใจอะไร มันจะกลายเป็นความจริงสำหรับคุณ แปลว่าถ้าคุณได้ความอยากได้ความจริงใหม่ อยากได้ความจริงชุดใหม่ อยากได้ความจริงเวอร์ชันใหม่ คุณจะต้องใส่ใจเลือกใส่ใจเอง โอเคไหมคุณคือมหาปัญญา ภาคหนึ่งของมหาปัญญาที่มาเลือกใส่ใจแล้วคุณสามารถที่เลือกใส่ใจสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบกับสิ่งที่ชอบ เมื่อไหร่ที่คุณใส่ใจมันมันจะขยายเหมือนกัน เข้าใจป่ะ สิ่งที่คุณไม่ชอบถ้าคุณไปคิดถึงมันมากๆ ไปใส่ใจมันมากๆ เอามาเป็นอารมณ์ คุณจะได้มันมากขึ้น ถ้าคุณอยากได้นะครับ สิ่งที่ต้องการ ยกตัวอย่าง คุณอยากได้ สังเกตไหมว่าเวลาคุณใส่ใจอะไร หรืออยากได้อะไรเนี่ย คุณจะเห็นสิ่งนั้นมากขึ้นในชีวิต เวลาคุณ มันจะกลายเป็นโลกของคุณเลย สมมุติว่าคนที่ อยากเปิดร้านสมมติอยากเปิดร้านอาหารอยากมีร้านอาหารของตัวเอง ทุกสิ่งที่เขาเห็นน่ะจะเป็นอาหารหมดทุกอย่างทุกเขาจะเริ่มมองเริ่มสังเกต เริ่มโน่นนี่มันจะเป็นโลกของเขาเลย คิดถึงแต่อาหารนะครับ หรือว่าถ้าใครกำลังอยากได้แฟนอยากได้คู่ใช่ไหม ถ้าอยากได้เกินไป อยากได้มากๆเขาจะคิดทุกอย่างเป็นเรื่องผู้ชายหมดเลย หรือเรื่องผู้หญิงหมดเลย นะมันจะคิดแต่คือพูดแต่เรื่องนั้น แล้วผมบอกได้เลยผิดทางละอะไรที่คุณอยากได้แล้วคุณไม่ปล่อยวาง คุณจะไม่ได้มันจำไว้ อะไรที่คุณอยากได้แล้วไม่อยากได้ ถ้าคุณอะไรที่คุณอยากได้แล้วคุณไม่ปล่อยวางคุณจะไม่ได้มัน มันจะหนีคุณไปเรื่อยๆนี่คือหลักสัจธรรมนะครับจำไว้ประโยคนี้นะคุณคือต้นตอของแสง แต่ว่าดันไปหาแสง พูดอีกทีนะ คุณเป็นต้นตอของแสงตัวตนที่แท้จริงของคุณคุณเป็นต้นตอของแสง แต่คุณดันไปหาแสงเก็ตป่ะเหมือนกับรู้จัก lighthouse ป่ะหอประภาคารหอประภาคารที่ส่องตอนกลางคืนเพื่อให้เรือคุณเป็นเหมือนแสงหอประภาคารที่ให้เรือเห็นใช่ไหมบางทีมันก็ไปลงไปส่องที่เรือไปส่องที่อะไร เหมือนกันแสงนี้เหมือนกันเปรียบเทียบไปนี้เป็นหอประภาคาร ถ้าแสงของคุณ ไปตกที่ไหน พูดง่ายๆความสนใจของเราไปใส่ที่ไหนความใส่ใจของเราไปอยู่ที่ไหน สิ่งนั้นก็จะเป็น ขยายใหญ่ขึ้นมันก็จะเป็นอารมณ์ของคุณมันก็จะคือแบบถ้าคุณ ไปส่องที่ คุณใส่ใจในเรื่องที่ ชอบนะครับแล้วคุณก็แบบกระดิกระดาคุณคิดถึงเรื่องที่ตัวเองชอบ คุณก็เกิดอารมณ์ที่ดีเวลาคุณไปส่องอะไรที่ไปคิดเรื่องที่ไม่ดีไปใส่ใจเรื่องที่ไม่ดี คุณก็อารมณ์ไม่ดี แปลว่าคุณสามารถเลือกการใส่ใจได้เวลาเลือกอารมณ์ไม่ดีแล้วคุณเราไม่ดูแลใช่ไหมมันก็จะใหญ่ขึ้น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  มันนี่คือ พลังของการใส่ใจของเราจริงๆแล้วเราเป็นเจ้านายโลกของเราเองเราเป็นเจ้านาย ใน อนาคตของเราเองด้วยพลังแห่งการใส่ใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเขาโฟกัส ที่ความขาดนะเวลาสมมุติว่าคุณอยากได้ผู้ชายคนหนึ่งมากๆคุณอยากได้ผู้ชายคนหนึ่งมากๆหรือคุณอยากได้แฟนมากๆคุณแบบกำลังล่าผู้ชายโอเคป่ะใช้คำนี้เลย หรือว่าใช้คำนั้นอาจจะรู้สึกไม่ดีกันไม่เป็นไรเปลี่ยนคำคุณกำลังแบบ เรียกว่าหาดีกว่า หาแบบ intense แบบเข้มข้นนะครับอะไรก็เข้มข้น แล้วก็ หาแบบเข้มข้นแต่ว่าคุณเราแต่ว่า สิ่งที่ เป็นความรู้สึกของเราออกมามันคือความขาดถ้าเกิดความรู้สึกออกมาคือความขาดแปลว่าคุณจะหาตลอดชีวิตคุณจะดึงดูดแต่สิ่งที่ขาด คุณจะรู้สึกแต่คุณจะดึงดูดความขาดเข้ามาตลอดเวลานี่คือปัญหาของคนที่หาแฟนไม่ได้หรือไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะ ถ้าคุณอยู่ในอารมณ์จำไว้นะถ้าคุณอยู่ในอารมณ์ของคำว่าขาดถ้าคุณอยู่ในอารมณ์ของว่าเมื่อไหร่จะมาถึงสักทีถ้าคุณอยู่ในอารมณ์ของความว่าไล่ล่าถ้าคุณบอกอยู่ในอารมณ์สังเกตว่าตัวเองไม่สังเกตว่าตัวเองไม่มี คุณจะไม่ได้มัน นี่คือคีย์เลยถ้าคุณมีความสุข โดยไม่มี สิ่งที่อยากได้ไม่ได้ คุณจะไม่ได้มันสิ่งนั้นจะวิ่งหาคุณตลอดเวลาวิ่งหนีคุณตลอดเวลา หมายความว่าอะไร ถ้าคุณเนี่ยคุณจะต้องบอกได้ว่าฉัน ถึงไม่มี ฉันอยากมีแฟนโอเคนี่คือการทุกคนมันอยากมีอยู่อยากมีคู่อยู่แล้วล่ะอยากมีรักความรักอยู่แล้ว แต่ ฉัน ก็มีความสุขได้สิ่งนั้นไม่จำเป็นต้องมา ฉันมีความสุขได้เติมเต็มอยู่แล้วฉันเป็น complete ฉันสมบูรณ์อยู่แล้ว ฉันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วฉันไม่จำเป็นต้องมาสมบูรณ์แบบไหนหมายถึงว่าทุกคนเป็น perfect นะทุกคน perfect อยู่แล้วนะ คุณมีความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งนั้น เมื่อไหร่คุณพูดสิ่งนี้ได้คุณจะได้มัน ทวนอีกทีนึง ตามทันไหม สำหรับนี่คือเกิดกฎแห่งการปล่อยวางแล้วมัน apply ได้กับทุกเรื่องเรื่องของความรักเรื่องของสิ่งของเรื่องของตำแหน่งอะไรที่คุณอยากได้ทุกอย่างความสำเร็จที่คุณอยากได้ทุกอย่าง ถ้าคุณมีความสุขได้ โดยไม่ต้องมีสิ่งนั้น คุณจะได้มัน แต่ถ้าคุณบอกว่าถ้ากูไม่ได้สิ่งนั้นกูจะไม่มีความสุขเลย ถ้ากูไม่ได้ผู้ชายคนนี้ถ้าฉันไม่ได้ผู้หญิงคนนี้ฉันถ้าความสิ่งนี้ถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่ฉันต้องการเป๊ะฉันจะไม่มีความสุขเลย คุณจะไม่ได้มัน แปลว่า สิ่งไหนมันควรจะเกิดก่อนคุณควรจะสร้างความสุขให้ตัวเองได้ก่อน ถ้าคุณสร้างตัวเองความสุขให้ตัวเองไม่ได้ก่อน สิ่งที่คุณอยากได้มันจะหนีคุณตลอดเวลาเลย สังเกตไหมสังเกตไหมว่าคุณจะสังเกตเห็นความคนส่วนใหญ่จะเห็นสังเกตเห็นความขาดของตัวเองตลอดเวลาถ้าเราสังเกตเห็นความขาดของตัวเองตลอดอยู่เรื่อยนะสังเกตว่าไม่มีสิ่งนั้นคุณก็จะดึงดูดความไม่มีออกมาตลอดเวลา ผมจะสอนเคล็ดลับในเรื่องนี้นะทุกคน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าคุณอยากได้ คุณต้องปล่อยวาง การปล่อยวางมันคือทรงพลังที่สุด แล้วเมื่อคุณมาอยู่ในยก up level ที่แบบที่ผมจะสอนในคอร์สเสกรักแท้นะ รักแท้นี่หมายถึงรักตัวเองด้วยนะรักตัวเองและรักมวลชนนะมันรักคนทั่วไปและรัก ที่จะได้ในเป็นรักคู่ด้วยนะครับตอนนี้จะดีมากเลยผมจะสอนเรื่องนี้เนี่ยเป็น training เลยนะครับทุกคนในคอร์สชื่อว่าเสกรักแท้นะครับเสกรักแท้และเสก ทุกสิ่งด้วยสัจธรรม เสกทุกสิ่งด้วยวิชาสัจธรรม จริงๆสอนลึกกว่าเสกรักแท้แต่เรื่องเอาเรื่องรักเป็นพระเอกครั้งนี้เอาเรื่องรักเป็นพระเอกเพราะว่าผมรู้ว่าหลายคนอยากได้หลายคนอยากจะมีความรักที่ไม่ว่าคนที่แต่งงานแล้วหรือไม่แต่งงานอ่ะคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็คือ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ย อาจจะบอกว่าอยากเปลี่ยนสามีแต่จริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่า เวลาคุณเปลี่ยนตัวเองก่อนสองสิ่งหนึ่งในสองสิ่งจะเกิดขึ้นที่มันจะดีสำหรับคุณเวลาคุณยกระดับ vibration ยกระดับ เวลาคุณเปลี่ยนตัวเองมันคือการไปจูนคลื่นใหม่พูดง่ายๆมันคือจูนคลื่นใหม่ เวลาคุณจูนคลื่นใหม่เนี่ย หนึ่งในสองสิ่งจะเกิดขึ้นคือหนึ่งคนที่ คนที่ปัจจุบันคนที่เป็นคู่ของคุณในปัจจุบัน เขาจะต้องเปลี่ยนมาแมทช์กับคุณ หรือไม่ คนที่อื่นที่ใช่จะเข้ามาแมทช์มาจับคู่กับคุณแล้วคนที่ไม่แมทช์ก็จะต้องหาออกไปจากชีวิตนี่มันเป็นหลักสัจธรรม มันจะเป็นหนึ่งในสองอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้เติมเต็ม แต่สำคัญคือเปลี่ยนจากภายในคุณจะต้องรู้วิธีการเปลี่ยน being เปลี่ยนตัวตนของคุณที่จะดึงดูด คนที่ใช่เข้ามานะครับแล้วก็ มันเป็นศาสตร์เรื่องนี้เป็นศาสตร์และเป็นสิ่งที่ผมแบบศึกษามาทั้งชีวิตนะครับแล้วก็อยากจะมาสอนทุกคนนะครับเขาชื่อว่าเสกรักแท้นะครับวันที่9พฤศจิกายน แนะนำเลยนะถ้าใครอยากจะเสกรักและเสกอย่างอื่น อันนี้มันเป็นผมจะสอนวิชาที่มันแบบโคตรลึกอ่ะแล้วคุณจะไปใช้ได้กับทุกเรื่อง แล้วมันเข้าใจง่ายนะ ผมจะมี training ให้เข้าสั้นๆtraining ให้ทุกคนไปพร้อมๆกันแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ทุกอย่างในปีใหม่นี้นะครับ เรามาเจอกันนะครับ9พฤศจิกายนนะครับเสกรักแท้ครับเขาชื่อว่าเสกรักแท้และเสกทุกสิ่งด้วยสัจธรรม วันที่9พฤศจิกายนเรียนออนไลน์นะครับ 18,900 บาท 18,900 บาทเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ เรียนเจอตัว 20,000 เท่าไหร่
23,900
23,900 เรียนเจอตัวสดที่บัณฑิตยูนิเวิร์สนะครับวันที่9พฤศจิกายนนะครับเรียนพร้อมกันทั่วโลกนะครับแล้วก็ เรียน1วันเต็มแต่ว่ามี โบนัสให้ด้วยในออนไลน์นะครับผมต้องการให้ทุกคนเนี่ย เรียน ได้ข้อมูลที่มันเจ๋งที่สุดเลยแล้วสอนได้ง่ายๆทำได้ง่ายๆที่สุดเลยจำไว้ทุกอย่างที่เปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนมาจากภายในคุณ มันถึงโลกถึงจะเปลี่ยนไม่มีข้อทางแก้คนอื่นมันไม่ต้องไปสอนเทคนิคการไล่ล่าอะไรต่างๆการไปทำให้ผู้ชายอิจฉาอะไรไม่ต้องทั้งสิ้น คุณเปลี่ยนภายในเดี๋ยวคุณจะดึงดูดคนอีกประเภทมาถ้าคนที่คุณต้องการมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่แล้วล่ะมันคุณจะได้คนที่ดีกว่านั้นด้วยคุณจะได้คนที่ดีกว่าเกินคาดนะครับมาเจอกันนะครับทุกคนวันที่9พฤศจิกายนวันนี้ราคายังอยู่เป็นราคา Early Bird นะครับ จาก 50,000 เหลือ 24,900 ใช่ไหม
23,900
23,900 50,000 บาทเหลือ 23,900 อันนี้คือโซน A VIP นะครับ VIP ได้ออนไลน์ไปด้วย เจอตัวไอออนไลน์ไปด้วยแล้วก็ อะไร ถ้า
Super VIP
ออนไลน์นะครับออนไลน์ 18,900 บาทใช่ไหม ถ้าเกิดเป็น Super VIP นะครับ Super VIP จะมีแค่4ที่ตอนนี้เหลืออีก2เหลือแค่2ที่ Super VIP คือได้ทานข้าวกับผมได้ dinner coaching กับผมกับแมรี่นะครับที่บ้านของผมเลยนะครับ ก็เป็นเรียกว่า popular มากคนลงมาบ่อยมากแล้วก็เยอะมาก ก็ต้องจำกัดคนแล้วก็4คนเท่านั้น 99,000 นะครับวันที่9พฤศจิกายนนะครับเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ